ชาติไทย
ร่วมกันค่ะ
และเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาให้ประชาอุปนายิกาผู้อำนวยการสภาเหล่ากาชาดสงขลาจึงได้ร่วมกับจังหวัดสงขลาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรรมการระดับอำเภอเป็นที่สิ้นสุด วัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการระดับอุดมศึกษา 3. เพื่อสร้างความนาวในเขตพื้นที่จังหวัดสงขลา
การศึกษาจากผลกำไรในการจัดงานประจำปีจังหวัดสงขลาและงานกาชาดประจำปี 2557 นะคะ น้องๆเยาวชนที่เป็นระดับประถมศึกษา ชุดที่ 3 เป็นน้องเด็กชายอภิสิทธิ์สันสุวรรณเด็ก จากเสร็จสิ้นพิธีการเจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดจะจัดสับเปลี่ยนให้ท่านนะคะ น้องๆชุดที่ 4 นะคะ เด็กหญิงวริศราบัวกิ่งนะคะ ลำดับที่ 245 นายสิริคุปนาวาทองค่ะ
การศึกษา ตามโครงการทุนการศึกษาสำหรับเยาวชนเฉลิมพระเกียรติเลือกเพราะพวกเรา มีความประพฤติดีอย่างยิ่งยวด ซึ่งนักเรียนนักศึกษา ที่ได้ทุนรับทุนวันนี้จะต้องภูมิใจ จะต้องจดจำ ให้นาน อย่าลืม ว่าวันนี้ เรา ได้มารับทุนของ สมเด็จพระนางเจ้า ซึ่งเพื่อนๆของเรานั้น ไม่มีโอกาส จะทำงาน